สวัสดีค่ะ แม่ละไมคนเดิมนะคะมื้อนี้แม่ละไมมีเมนูมาเสนอจ้าเฮ็ดลาบหมอน้อยมื้อนี้แม่ละไมก็ไปเก็บหมอน้อยมาจ้ะพี่น้อง มีส่วนผสมอีหยังแหน่ก่อนจะลงมือเฮ็ดแม่ละไมจะมาแนะนำเมนูลาบหมอน้อยให้ดูนะหมอน้อยบ้านเฮาเอิ้นหมอน้อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีหอม มีถั่วฝักยาวนะคะ ตะไคร้สูตรสมุนไพรล้วนๆนะคะ สูตรสมุนไพรแล้วก็มะเขือนะคะ ที่จริงเป็นมะเขือไอ้ขมๆนะจ๊ะแม่ละไมบ่มีแม่ละไมต้องใช้มะเขือพวงนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูนะคะพริกทุกอย่างอยู่ในนี้อยู่ในหัวในสวนของแม่ละไมเบิดค่ะ อันนี้คือหมอน้อยค่ะ ตัวของมันนะคะเนี่ยตัวหมอน้อยนะคะแม่ละไมล้างไว้อย่างดีแล้วนะคะล้างแม่ละไมก็เอามากับยานางนะคะ เวลาเราจะ